ครับกับสวัสดี เอฟ ซี อาจารย์น๊อตตี้ทุกคนนะครับเข้ามาฝากกดไลค์กดแชร์วันนี้อาจารย์มีแนวทางให้พี่น้องสปปลาวรวมทั้งเลขธูปนะครับอาจารย์จะจุดเลขธูปนะครับเนาะเข้ามาฝากกดไลค์กดแชร์นะครับเนาะอ่ะเดี๋ยวเราไปดูแนวทางฮอยนาเราก่อนนะครับเนาะก่อนที่จะไปเอาลาวนะครับลาวเราเนี่ยรัฐบาลไทยเนี่ยชอบไปออกลาวนะครับ ก็ไปออกสามตัวเลยก็คือสองหกสามแล้วก็หกสามนะครับวันนี้ ใครที่เอาแนวทางรัฐบาลไทยไปเล่นเนี่ยก็สามารถเอาไปเล่นได้เพราะว่ามันจะเป็นอย่างเงี้ยอยู่ทั้งอาทิตย์เลยจนกว่าหวยไทยจะออก นะงวดที่แล้วก็มี เอฟ ซี ที่ร้อยเอ็ด โอ้ได้หลายแสนนะครับ อ่าซึ่งเพราะว่ามัน เลขไทยมันชอบไปออกแล้วอ่ะเราไปดูนอยก่อนครับก่อนที่จะจุดธูปนอยนะครับ หอยนาฮานอยซื้ออะไรก็ได้ขอให้มีก้าเป็นเรื่องสมมุตินะครับเนาะเป็นเรื่องสมมุติไม่สนับสนุนในเล่นการพนันแล้วกันนะครับซื้ออะไรก็ได้ขอให้มีเก้านะครับเนาะเก้าเจ็ด เก้าเจ็ดเก้าแปด แปดเจ็ด แล้วก็เก้าสามนะครับฟังอีกครั้งในนี้ก็ฟังนะเก้าเจ็ด เก้าแปดแปดเจ็ดแล้วก็เก้าสามนะครับเนาะสามตัวมีเก้าเจ็ดแปดกับเก้าเจ็ดสาม ฟังอีกครั้งนะครับนอยนะครับเก้าเจ็ด เก้าแปด แปดเจ็ด แล้วก็เก้าสามสามตัวมี เก้าเจ็ดแปดกับเก้าเจ็ดสามเม็ดเดียวคือเก้าเจ็ดเจ็ดเก้านะครับสำหรับนอยทีนี้ลาวพัฒนา ลาวเราวันนี้ก็เด่นแปดแล้วกันแปดอยู่ไหนนะครับเนาะสวัสดีครับแปดอยู่ไหนอ่านะครับฉายาใหม่นะครับเนาะอ่ะ ลาวนะครับ ให้พี่น้องทั้งสปปลาวแล้วกันนะครับเนาะ รูดแปดครับ อืมแปดสอง แปดสี่ สองสี่ แล้วก็แปดห้า อ่ะทันไหมทันไหมอ่ะฟังอีกครั้งแปดสองอ่ะช้าๆ แปดสี่ สองสี่ แล้วก็แปดห้าอ่านะครับเนาะเม็ดเดียวคือแปดสองสองแปด สามตัวมีแปดสองสี่กับแปดสองห้า แปดสองสี่กับแปดสองห้าเด้อพี่น้องนะครับเนาะเดี๋ยว ในละเอาธูปมาเลือกหน่อยน้องมัด นะครับเนาะเอา นี่เด้อธูปเด้อพี่น้องเด้ออาธูปเด้อเอาถือไป นะมะสุอิมาจิพุทธังดุกไว้ธรรมังหิสังฆังดุกไว้พุทธังนำรวยธรรมังนำรวยสังฆังนำรวยพุทธัง เราวันที่เจ็ดกุมภาพันธ์สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดเราจะขอกับเจ้าแม่ไทรทอง รอบที่แล้วอาจารย์แปลเลขให้ถูกด้วยนะครับเนาะเดี๋ยวรอบนี้จุดมาเดี๋ยวอาจารย์จะแปลเลขให้นะครับกับเจ้าแม่ไทรทองเด้อ อ่ะเดี๋ยวให้น้องมาร์ทไปจุดนะครับเนาะ นะครับเนาะเอา ไปตามไปดูนะครับทุกคนเนาะเดี๋ยวเราจะไปลุ้นกันว่าธูปลาวพัฒนาจะขึ้นอะไรเดี๋ยวอาจารย์จะแปลให้นะครับส่วนใครที่ อยากมาไหว้ปู่นะครับอำเภอนามนจังหวัดกาฬสินธุ์ตำหนักปู่ใหญ่อาจารย์น็อตอยากเจออาจารย์ช่วงนี้ลงบ่ายสามโมงเลยนะครับบ่ายสามโมงบ่ายสามโมงครึ่งเลยแล้วกันนะครับเนาะก็จะค่ำหน่อย นะครับก็ให้ตั้ง จี พี เอส มาอำเภอนามนจังหวัดกาฬสินธุ์ก่อนพอมาถึงนามนค่อยตั้งตำหนักปู่ใหญ่อน็อตมันจะได้ไม่เข้าป่านะครับเนาะสวัสดีพี่พี่ เอฟ ซี ทางไลฟ์สดนะครับตอนนี้อาจารย์ไลฟ์สดอยู่หลายช่องมากนะครับนุ่นนะครับเนาะฮูนครับพี่น้อง อืมมาเป็นลุงกับป้าไปนี่โอ้นะครับเนาะ นะครับเนาะพูดนะครับเนาะเอา นะครับเนาะก็เดี๋ยวเราจะไปลุ้น ธูป กับเจ้าแม่ไทรทองกันว่าจะขึ้นตัวไหนสำหรับแนวทางรัฐบาลไทยเราปล่อยไปแล้วนะครับเนาะเลขจริงๆเราก็คือหกนะครับ มาคักก็คือหกสองสองหก อืมมายี่หลียี่หรอ อวยพรมันเกิดให้ข้าเจ้ากับหกสองสองหกเมื่อเมื่อคืนนี่ นะครับเนาะก็ขอให้เฮงขอให้รวยเดี๋ยว อาจารย์จะพาไปดูเลขธูปต่อนะครับเนาะหุ่นเสียงนำตกเด้อพี่น้องเอานะครับเนาะเข้ามาฝากกดไลค์กดแชร์ย้ำอีกครั้งนะครับ นอยเนี่ยเก้านะครับเก้าเจ็ดเก้าแปดแปดเจ็ดแล้วก็เก้า เก้าเก้า จำบ่ได้ครับพี่น้อง แล้วก็เก้า สามครับผม สามตัวมีเก้าเจ็ดแปดกับเก้าเจ็ดสามลาวนะครับแปดนะครับแปดสองแปดสี่สองสี่แล้วก็แปดห้าแปดสองแปดสี่สองสี่แล้วก็แปดห้าสามตัวมีแปดสองสี่กับแปดสองห้า ส่วนเลขธูปปู่ กำลังจุดนะครับเรากำลังจุดนะว่า ธูปจะขึ้นตัวไหนตอนนี้ เอฟ ซี ก็กำลังยืนดูอยู่เดี๋ยวเรารอชมพร้อมๆกัน ถ้าธูปขึ้นแล้วอาจารย์ก็จะเอาขึ้นให้ตรงนี้เลยนะครับหรืออาจารย์จะพาไปถ่ายสดๆถ้าไม่ได้ถ่ายสดๆก็จะเอาขึ้นให้ตรงมุมนี้เลยนะครับเนาะจะได้เห็นพร้อมๆกันทั่วประเทศนะครับเนาะ วันนี้ก็ขอบคุณกำลังใจที่ส่งกันเข้ามาให้นะครับ ก็ลูกศิษย์ก็ยังมาล้นสำนักวันนี้เป็นวันน่าจะเบาที่สุดในรอบอาทิตย์นะครับ เบาก็เต็มลานหนึ่งอยู่นะครับแต่ว่า วันนี้บรรยากาศก็เงาๆนิดนึงนะครับพ่อค้าแม่ขายก็กลับไวนะครับวันนี้ นะก็อย่างว่าแหละครับถือว่าปู่ได้คัดคนให้เรานะครับเนาะอาจารย์ก็อยากให้คนที่ มีใจศรัทธานะครับ ถูกกับเรานะครับมีความที่แบบมาด้วยใจบางคนเนี่ยมาจากนครสวรรค์จากลำปางเนี่ยเขาก็ไม่ได้ถูกนะ ถามว่าแม่ถูกเลขไหมแม่ไม่ถูกแต่แม่มาให้กำลังใจ ก่อนหน้านี้แม่ก็เคยได้มาแล้ว เคยได้กับอาจารย์มาแล้ว อ่าก็เลยมาให้กำลังใจ นั่นแหละคนที่ผมอยากให้เขาได้นะครับบางคนเนี่ยเหมือนพ่อจากโคราชเนี่ยสี่รอบแล้วพ่อเขาก็ไม่เคยถูก เพราะว่ามันซื้อไม่ได้บ้างพ่อเขาก็ยังมามาให้กำลังใจ นะครับนี่แหละคนที่อาจารย์อยากให้เขามีโชคแล้วก็ เอฟ ซี ที่ดูอยู่ไลฟ์สดเนี่ย เลขไม่เข้าก็ยังดูเรานะครับเนี่ยก็อยากให้คนแบบนี้แหละถูกนะครับเนาะไม่ถูกรางวัลไหนก็ขอให้ถูกรางวัลที่หนึ่งนะครับเนาะถ้าเบาได้เราก็ขอให้เลือกเบาถ้าเบาไม่ได้ก็ขอให้ถูกสิบสองล้านเลยพี่น้องอ่า ก็ทุกอย่างครับอยู่ที่สติ นะโปรดใช้วิจารณญาณ นะครับอาจารย์น๊อตตี้ผมกล้าสาบานต่อหน้าเทวดาสิ่งศักดิ์สิทธิ์ผมบอกเสมอว่าผมไม่รู้ว่าเลขออกตัวไหน ถ้าใครที่บอกว่ามันบอกว่ามันรู้ว่าเลขออกตัวไหนผมบอกไว้เลยมาฟังคลิปเต็มผมบ้างผมไม่เคยรู้ว่าเลขออกตัวไหนถ้ารู้ผมจะซื้อเองแล้วเอาเงินมาแจกพ่อแม่พี่น้องประชาชนผมจะขายโรงงานผมซื้อเลยนะครับเนาะอ่ะแต่ผมไม่รู้ผมเห็นคนเนี่ยทักท้วงผมเยอะมากว่ามันรู้มึงไม่เก็บไว้ซื้อเอง ให้มาดูคลิปเต็มบ้างอย่าไปดูแต่ท่อนที่มันอาจจะดูเหมือนขี้คุยโวโอ้อวดนะครับซึ่งตัวจริงผมเนี่ยถ่อมตัวมากนะครับเนาะแต่ TikTok ตัดไปลงก็เป็นจังหวะที่ผมห้าวๆหน่อยนะครับอืมคนก็เลยสร้างอ่าผมบอกเลยตัวจริงผมไม่ใช่คนแบบนั้นนะครับผมไม่เคยคุยโวเลยนะครับเอาแต่ท่อนฮุกที่แบบจังหวะเราห้าวพอดีจังหวะนั้นมันจังหวะเรียกเข้าบ้างอะไรบ้างมันก็เลยดูเป็นนักเลงนิดหน่อยนะครับก็มาดูด้วยแล้วผมไม่รู้ว่าเลขออกตัวไหนเป็นเพียงแนวทางเราก็ใช้สติวิจารณญาณบ้างนะครับบางคนมาเม้นว่าทำไมไม่เก็บไว้ให้พี่น้องมึงสบายนะครับแล้วก็บางคนถามเอาแล้วตัวอาจารย์รวยยังนะครับยังนะครับเนาะยังลำบากอยู่เหมือนกันนะครับเนาะไม่ต้องมาใส่ใจตรงนั้นหรอกนะครับไปใส่ใจเจ้าของดีกว่านะครับเนาะอ่าก็อาจารย์ก็ไม่รู้หรอกว่าเลขออกที่ยังนะครับถ้าชอบก็ดูเอาอย่างนี้ครับผมเห็นคนด่าผมเยอะมากเอาอย่างนี้นะครับเนาะเป็นครั้งสุดท้ายที่ผมจะฝากไม่ต้องด่านะครับถ้าไม่ชอบกดบล็อกไปไม่ใช่ว่าไม่ชอบแต่ตามดูทุกคลิปทุกไลค์คอมเมนต์นั่นมัน เอฟ ซี ตัวยงแล้วนะครับเนาะถ้าไม่ชอบเราก็แค่บล็อกไปเห็นอยู่ไหนเราก็บล็อกแค่นั้นนะครับเนาะด่าถ้าด่าแล้วรวยด่าเลยแต่ถ้าด่าแล้วชีวิตคุณไม่ดีขึ้นเลิกเถอะนะครับเป็นบาปเป็นกรรมนะครับเนาะผมมีอย่างดีขึ้นถามว่าอาจารย์อยากให้อาจารย์ไปโต้ตอบไหมอาจารย์ไม่คิดไปโต้ตอบนะครับเนาะเพราะว่าอาจารย์คิดว่าเน้งหน่อยด่ากันนะครับอ่าเนาะอ่ะเดี๋ยวเรารอลุ้นเลขเราเดี๋ยวอาจารย์ขึ้นให้ตรงนี้นะครับเลขธูปนะครับเนาะตรงนี้เด้อพี่น้องอ่ะฝากกดไลค์กดแชร์ขอบคุณ เอฟ ซี ที่ให้กำลังใจคอมเมนต์กันเยอะๆขอบคุณที่ยังรักและศรัทธาอาจารย์ถ้าผมยังมีลมหายใจทุกคนจะต้องหายจนครับสวัสดีครับธูปนะครับใครอยากบูชาเสื้อบูชาวัตถุมงคล ไอ ดี ไลน์นี้นะครับนะเหรียญรุ่นแรกชนะจนกำไรกำไรยังนะครับเหรียญชนะจนรุ่นแรกเดี๋ยวขึ้นให้ตัวอย่างให้ปุ๊บแล้วก็บูชาตรงนี้นะครับขอบคุณนะครับบ๊ายบายเป้าเก็บเด้อเหรียญนะ <laughs> อ่ะเดี๋ยวเดี๋ยวเพจจริงไม่ขายหวยไม่ปักเว็บพนันถ้าเห็นจานนอตตี้แอดไปหาหรือไปขอเป็นเพื่อนไปแจกวันเกิดคือเพจปลอมนะครับเพจจริงไม่ขายหวยไม่ปักเว็บพนันเด้อโอเคนะครับขอบคุณนะครับ